โอเคฮะ อ๋อ ผมโดนขังอยู่ในนี้ โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวเกมกันบ้างนะครับ เราเราเล่นกันไปประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะครับ สอง อาทิตย์หน่อยๆครับ สองจุดห้า อาทิตย์อะไรก็ว่าไป สองจุดห้า สองจุดครึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ในอาทิตย์เนี้ย ในสองอาทิตย์เนี้ยเราก็รู้แล้วข้อดีข้อเสียของเกมมันเป็นยังไงบ้าง ก็รวมๆแล้วผมรวมๆข้อเสียคงไม่ได้ list มาเป็นข้อๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำหรับสายฟรีเนาะ ข้อเสียมันก็คืออืมไอตัว field boss ก่อนเลยผมพูดถึง field boss field boss มันคือแบบว่ามันลงอ่ะ เวลาลงมันลงแค่แนวเดียว แล้วเวลาเราจะทำกิจกรรมมันได้ หรือว่ามีโอกาสที่มันจะได้รางวัลหรืออะไรเงี้ยแม่งต้อง last shot ตัวบอสตัวเนี้ย ซึ่งเท่ากับว่าทั้งจังหวะและโอกาส ผมไม่รู้ว่า damage คนสูงๆแล้วมันจะบุ๊บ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 แล้วมันจะได้โอกาสมากกว่าหรือเปล่านะ แต่ผมมองว่าทั้งจังหวะและโอกาสเราอาจจะเสียบอสตัวนี้ไปในจังหวะหลายๆ จังหวะ แล้วก็เขามาลงแค่แนวเดียว ตอนนี้ไม่รู้ปรับหรือยังนะครับ มาลงแค่แนวหนึ่งแนวเดียวนะครับ ก็ลำบากไปกันทุกคนนั่นเองครับ แล้วก็เรื่องของสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ก็โอกาสหามันน้อยนิดมากน่าน่าถ้าไม่มีกิจกรรมหรืออะไรนะครับ เราต้องเสียเงินสุ่มอย่างเดียวกับดูโฆษณาได้วันละหนึ่งใบ แล้วก็ได้ไข่วันละหนึ่งใบ ไข่ที่โอกาสออกไข่ดีๆนะ ไม่รวมอัน exchange ที่มันจะออกไข่แบบไข่เล็กๆ ไข่ลูกออสมาให้เราไปย่อยเพื่อเป็น evo เหมือนคลิปที่ผมทำไว้นะครับ ก็คือไอเนี่ยไม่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 รวมพวกนี้นะ ก็โอกาสน้อยในการพัฒนาตัวละครก็ก็เหนื่อยนะฮะ แต่ข้อเสียผมยังจับใจความได้ประมาณนี้นะครับ ยังไม่รวมอ่ะข้อเสียอีกหนึ่งอย่างก็คืออ่าเลือดมอนเลือดมอนกับพลังโจมตีเราแม่งไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่ ซึ่งผมไม่รู้ว่าต่อไปอะไรยังไงนะครับในช่วงเวลหลังๆ แต่ตอนนี้แม่งโหหืดขึ้นคอเหมือนกันนะสามสามเนี่ยนะฮะแล้วผมก็ไม่ได้มีเวลาเล่นหรือปล่อยบอทได้ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ส่วนข้อที่ชอบเลยอาจจะไม่เหมือนคนอื่น หรืออาจจะเหมือนก็ไม่รู้ผมชอบตรงที่ว่ามันไม่มีข้อจำกัดในการเล่น quest หรือการฟาร์ม โดยปกติแล้วนะครับ เกมอื่นๆนี่โนคุนี่ที่ผมเล่นหรือแม้กระทั่งอะไรเงี้ยมันจะมีข้อจำกัดที่ว่าคุณลงได้สามครั้งอ่ะเหมือน dungeon นะมันก็เป็นข้อจำกัดหนึ่งของเกม Seal ที่ว่าลงได้สามครั้ง แต่อันนี้มันจะเป็นแบบว่าคุณลงคุณลงอันเนี้ยลง bot ฟาร์มอ่ะมันจะมีโอกาสแบบว่าพอฟาร์มเกินสองชั่วโมงแล้วโอกาส drop จะลดลงเหมือนพวกเกมมือถืออื่นๆแต่อันนี้มันจะเป็นแบบว่าอ่ะคุณฟาร์มไปดิคุณก็มี quest board ที่รีทุกๆกี่ชั่วโมงเนี่ยสมมติแบบว่าสำเร็จไปแล้วมันจะรีไวมากรีรีรีแล้วคุณก็มีใบรีอันเนี้ยที่สามารถแบบว่าเอามาใช้ได้ตลอดแบบว่าใช้แบบเนี้ยได้เก้าสิบเก้าอันเลยเนี่ยวันหนึ่งแม่งรีวันหนึ่งเก้าสิบเก้าอันก็ถือว่าคุ้มและเยอะไม่ไม่มันทำได้น้อยมากอะแบบว่ากว่าจะจบตีมอน สองสามร้อยตัวเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็เป็นโอกาสฟาร์มอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าจบมอน สองสามร้อยตัวแม่งก็ได้แล้ว สองสามเปอร์รวม quest รวมอะไรมันก็ทำทำให้เราแบบว่า grow up ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับที่ผมคิดไว้นะครับ แบบว่าเป็นอะไรที่โอเคสำหรับผมเลยนะครับสำหรับการฟาร์มหรือความสนุกอะไรเงี้ยแต่เสียดายความสนุกตรงที่ว่ามันไม่สามารถมีแบบว่าการ drop item มาแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นได้อะไรอย่างนี้เนาะหรือการอีโวสัตว์เลี้ยงที่มันแบบว่าซับซ้อนกว่านี้ง่ายกว่านี้อะไรอย่างนี้ครับ ที่แบบว่าไปนั่งฟาร์มหาของมาเหมือนตัว พี ซี เนาะส่วนตัวผมก็ยังชอบเกมนี้อยู่แล้วก็ยังจะเล่นต่อไปยาวๆนะครับ ยังไงก็ข้อดีข้อเสียผ่านไปยังไงบ้างยังไง คนที่เล่นอยู่หรือกำลังจะเลิกเล่นลองมาดูคลิปนี้หรือชอบไม่ชอบตรงไหนมาบอกกันได้นะครับ อันนี้ในตัวที่ผมเล่นแค่อาชีพเดียวนะ ยังไม่รวมนับอาชีพอื่นๆ ข้อดีข้อเสียมันยังไงนะครับ แต่ว่า clown damage เบาๆ <laughs> โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ